สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้เราก็อยู่กันเป็นวันที่สองแล้วนะคะ
ใช่วันที่สองแล้วน้องเอ
ใช่กับงาน BAV Hi-End Show สองพันยี่สิบเอ็ดค่ะ
ใช่แล้วครับ
ค่ะ ที่โรงแรม Bangkok Marriott Marquis Queen's Park ค่ะ
ครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้น เก้า Luxury เนาะ
ชั้นเก้าบริเวณชั้นเก้าโอ้โหแบบดูดิกว้างขวางมากเด็กน้องเอ
อ่า ใช่
พอเราพูดว่าวันที่สองเนี่ยมันก็แบบเอ้ยเพิ่งจะวันที่สองเองใช่ไหม
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วถ้าผมบอกว่าวันที่สองนี้เรามาครึ่งทางแล้วนะครับคุณผู้ชม
ใช่
เพราะฉะนั้นครึ่งทางนี่แปลว่าอะไรแปลว่าเราต้องรีบแล้วเนาะ
อืม ใช่ เราต้องรีบแล้วแหละรีบมา
งานเข้าชมฟรีเดินทางก็สะดวกสบายที่จอดรถมากมายโอ้โห
สะดวกสถานที่ สถานที่หรูหรากว้างขวางมากเลยไม่ต้องกลัวเรื่องเออ
ใช่ครับ นะครับก็ ไม่ต้องไม่ต้องเครียดคิดมากนะควรจะรีบมามาพบกับเราสองคนแล้วก็พบกับบรรยากาศที่ดีๆแบบนี้นะครับเรื่อง
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
social distancing เป็นเรื่องสำคัญเราให้ความสำคัญเสมอนะครับไม่ต้องห่วงนะครับแต่นี้
อ่า ค่ะ ค่ะ
เรามีห้องห้องหนึ่งที่เราอยากให้ไปดู
ค่ะ นำเสนอเนาะ
ไม่ใช่แค่ห้องเดียวคือวันนี้เราจะเอาชั้นเก้าให้คุณผู้ชมแบบจุใจกันไปเลย
อ่า ชั้นนี้ชั้นเดียวเลยเนาะ
ชั้นเดียวให้เห็นเห็นกันไปเลยนะจะได้ไม่ต้องขึ้นไปลงมาอะไรอย่างเงี้ยเอาชั้นนี้ไปก่อนเนี่ยเราไปกันเลยไหม
โอ้ โอเค ได้ โอเคค่ะไปไปเลย
ไปกันเลยโอ้โหแต่ชั้นเก้านี่ผมว่า
ค่ะ โอ้โหเดินออกเดินเข้ามานี่คือ
ดูนี่ โอ้มีมีมุมมีมุมกาแฟด้วยนะ
อ่า
เก๋ไหมมางานเครื่องเสียงมีมุมกาแฟมีแซนด์วิช
ใช่มีอาหารให้ทานด้วย
ใช่ไหม
มีขนม
หิวก็ ทานได้เลยใช่ไหมมีคนคอยบริการนะไม่ต้องออกไปข้างนอกไปหากินนะมีทุกสิ่งทุกอย่างให้นะอู้นี่ก็ห้องของ
อืม ค่ะ
Living sound แต่วันนี้ห้องที่เราจะเข้ามาก่อน
อ่า ค่ะ
เป็นห้องของ Zonic Vision อีกแล้ว
โอ้โห
เมื่อวานจำได้ไหม Zonic Vision เราไปตรงนู้นมาโอ้โหเป็นไงมีทั้ง Yamaha มีทั้ง Gadget
จำได้ อืม ใช่หลากหลายมาก หลายเชื้อชาติมาก
แล้วเป็นไงไปไปเลงหูฟังมาเป็นไง
โอ้โห อยากได้มากเลยค่ะใช่ <laughs> เออ
โอ้อยากได้มากเลยมันมีหลายสีใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปในห้องนี้กันแล้วเดี๋ยวเราไปดูว่าเขามีอะไรมาโชว์อ่า
โอเค ได้ค่ะ ไปเลย
นะครับเข้ามากันห้องนี้เป็นห้องของ Zonic Vision เข้ามาปุ๊บ รู้สึกบรรยากาศมันแพง
โอ้โห
Luxury ใช่ไหมนี่ ลำโพงเพียบเลยแต่ว่าอันนั้นเอาไว้เอาไว้พาไปดู
ค่ะ อ่า เดี๋ยวไปดูเนาะ
ไปพบกับหนุ่มหล่อแห่ง Zonic Vision ก่อนสวัสดีครับพี่หมีคร
สวัสดี
สวัสดี
ับสวัสดีครับ
ค่ะพี่หมี
ครับ สวัสดีครับ
ผมสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
เย้
ครับ
โอ
พี่หมีครับ
้
อ่า
Zonic Vision
ครับ
เอาอะไรมาอวดพวกเราอีกแล้ววันนี้
อ่าวันนี้นะฮะเป็นลำโพงพี่ใหญ่สุดของบ้านเลยละกัน
ค่ะ
นี่มันหอยหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โห
ตัวนี้คือ Vivid Audio รุ่น จี วัน ครับ
โอ้โห
เหมือนเรา
อ่
เป็นไงเป็น
อยู่
า
ไง
เหมือนเป็นลำโพงที่ใช้บนอวกาศเลยอ่ะเหมือน
อือ
ใช่ไหม
มันมันไฮเทคมากอ่ะ
หือฮะ
ดีไซน์ดีไซน์นี่คือแบบคือ
ดีไซน์ไฮเทคมากอ่ะ
Zonic Vision อย่างเมื่อวานเราเห็นลำโพงใช่ไหม
ค่ะ
Nautilus เออ
ค่ะ
อืม
มีแบบโอ้โหตัวเล็กๆมากมายแต่ตัวนี้ผิดผิด shape ไปเลยเนาะมีแบบ
อ่า
ใช่แล้วครับ
วงนะ
ใช่
พิเศษยังไงครับพี่
สวยสวย
คือด้วยความที่เอกลักษณ์ของแบรนด์แบรนด์นี้นะครับ คือเขาตั้งใจที่จะทำลำโพงให้ไม่มีทุกด้านขนานกัน
ค่ะ
ถ้าเราสังเกตดูนะครับ จะไม่มีด้านไหนเป็นเหลี่ยมเป็นสันหรือมันจะมีการขนาน
อ่า
ไม่มีอะไรเท่ากันเลย
กันเลย ถูกต้องครับ
อ่า
คือจริงๆแล้วไม่น่าจะดี
นี่คือการทำ จริง ๆ แล้วเขาเขาเจ๋งมากตรงที่ว่า
แต่ดันดี
มันไร้เสียงสะท้อนจากด้านในตัวตู้ครับ เพราะฉะนั้นจะไม่มีการรบกวนกันข้างในเลย
อืม
นี่คือ
อ๋อ
นี่คือ
เอกลักษณ์ของเขาเลย
คือ shape นี้คือ
อ๋อ
ครับ
คำนวณมาแล้ว
ถูกต้องฮะ
ค่ะ
ว่ามันควรจะต้องประมาณนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่เลยครับ
โอ้โห
อืม
นี่ลำโพง ปกติเราเห็นดอกลำโพงอยู่หน้าคุณผู้ชม
ใช่
อืม
นี่มีมีด้านข้างเลยอันนี้คือ
อันนี้อยู่ ใช่อันนี้ด้านข้าง
มีวูฟเฟอร์ใหญ่ด้วยด้านข้างด้วยใช่ครับ
เบสใช่ไหมฮะ โอ้โหแต่นอกจากเบสตัวนี้แล้วพี่ยังพี่พี่ยังเอา
ก็มี sub stack ด้วยนะฮะด้านข้างนี้ก็จะเป็น
อะไรมาซ้อนกันเต็มไปหมดเลยนะฮะเนี่ย
rail stack นะครับ เป็น เอส แปด หนึ่ง สอง ฮะ
เอสแปดหนึ่งสอง
ค่ะ
ใช่แล้วครับ
อ
มันื
ม
จริงๆอยาก
พิเศษยังไงอะคะ
มันพิเศษตรงที่ว่าการเสริมซับวูเฟอร์ของเราเข้าไปเนี่ย มันไม่ได้ทำให้ปริมาณเบสมันเยอะขึ้นนะครับ
ค่ะ
แต่สิ่งที่เราได้มาคือความครบถ้วนของดนตรีที่มันมากขึ้น แล้วก็ซับวูเฟอร์พวกนี้เวลาลำโพงมันทำงานนะครับ
ครับ
ค่ะ
มันจะมีการลำโพงจะ roll off ลงอยู่แล้วแต่ว่าซับวูเฟอร์เข้ามาเติมในส่วนที่ลำโพงมันถูก
อ่าใช่
roll off ลงไป
ครับ
อืม
ทีนี้ harmonic มันครบถ้วนขึ้นนะครับ เสียงกลางและเสียงแหลมมันจะน่าฟังขึ้นตามไปด้วย
อืม อืม แต่
นี่คือ
อืม
เท่าที่ผมเห็นนี่อันตัวนี้มันก็เป็นสามทางอยู่แล้วหรือเปล่าครับ
ความพิเศษของเขา ใช่ครับถูกต้องฮะ
อืม
น่าจะครบถ้วนแล้วนะเป็นสี่อบเดี๋ยว
เป็นสี่ทางแล้วครับ
โอ้โหสี่
สีเลยเหรอ
สี่ทางครับ ใช่ครับ
โอ้โห ไม่ มันไม่ครบเหรอพี่
มันครบครับ แต่ว่ายังไงก็ตามผมต้องบอกงี้ว่าลำโพงทุกตัวยังไงก็
ค่ะ
roll off
อืมใช่ธรรมชาติครับ
นะครับพอมัน roll off ปุ๊บเราใส่ sub ของเร็วเข้าไป มันเติม แล้วมันก็จะคืนเสียงสมบูรณ์ขึ้นใช่แล้ว
ไอช่วงที่มัน roll off ออกไปใช่ไหม โอ้โห แล้วจำเป็นที่จะต้องสามหรือสองได้ไหม
ครับ
หรือสี่ได้ไหม
จริงๆสี่ได้แต่ไม่ควรสอง
สองไม่ได้
ใช่ใช่
เอาสี่ไปเลยดีกว่า
คือถ้าสมมุติถ้าใช้สองอะครับ ก็คือเราใช้เป็นแบบซ้ายขวาก่อนดีกว่า
อ่าใช่
นะครับ แล้วก็พอ stack ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ถามว่าสองได้ไหมมันได้แหละ แต่ว่าถ้าเอาถูกต้องตามทฤษฎี
อ่า
มันควรจะเป็นสาม
โอเค
อืม
ครับ มันมีหลักการมีวิธีของมันอยู่
ครับ
นะฮะประมาณนั้น
โหอย่างนี้ก็แสดงว่าสี่ทางบวกซับวูเฟอร์ไม่มีการ roll off เสียงมาครบทุกย่าน
ใช่แล้วครับ
พระเจ้าช่วยถัดไปดีกว่า
อ่ามาที่ขุมพลังของเรา
อื
นะครับ ก็จะเป็นตัวมิชิเป็นรุ่น
ม มิชิ
เอ็ม แปด ครับ เป็น power monoblock ของเขาข้างละประมาณ หนึ่งพัน วัตต์
หนึ่งพันวัตต์
ใช่แล้วครับ
อืม ก็สองตัวนะสองตัวก็โอ้ข้างเดียวตัวตัวเดียว
สองตัว
ค่ะ
ครับ
ขับอันนี้เลย
โอ้โห
คือตัวนี้ก็มี power เขาในตัวอยู่แล้วธรรมดา
sub sub มี power ต่างหากอยู่
อืม
ต่างหากอยู่แล้ว
แล้ว
ขอ หนึ่งพัน วัตต์
ใช่เลยฮะ
โอ้โห คลาส คลาสอะไรครับพี่
เป็น เอ บี ครับ
เป็นคลาส เอ บี ด้วยโอ้โห
ใช่แล้วฮะ
เอ บีโหย
ก็ power มาเพื่อขับลำโพง
ค่ะ
ใช่แล้วครับ แล้วก็ตัว pre ก็เป็นมิชิเหมือนกัน
เป็นมิชิเหมือนกันอ๋อ
เป็นซีรีส์เดียวกันเลย
นี่มาเป็นเซต
เป็นเซตเลยใช่แล้วครับ
เซตเลยใช่ไหม อันนี้อยู่ในซีรีส์เดียวกัน
ใช่ฮะ
โอเคอู้แต่ผมรู้อันนี้
อืม
อืม อะไรครับ
Niagara
อ่า
เป็นเครื่องกรองไฟที่มาแรงมาก
ตัวนี้ Niagara เจ็ดพัน
เจ็ดพัน คือตัวสูงสุดแล้วใช่ไหมครับ
ครับตัวสูงสุดแล้วใช่ครับของ Audio Quest
อืม
และอันนี้ดียังไงอะคะ
นะตัวนี้ก็ ข้อดีของ Audio Quest ครับ เวลาเขาทำผลิตภัณฑ์ขึ้นมานะสักชิ้นหนึ่งเนี่ยคือสิ่งที่เขาให้ได้เลยคือความสงัดและความนิ่ง
ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วเขาจะหายห่วงเรื่องปริมาณเบสหรือเสียงเบสอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นจุดเด่นของเขาเลยว่าคุณใช้ผลิตภัณฑ์ของ Audio Quest เข้าไปเนี่ยเบสคุณไม่หายแน่ๆ
แน่นอน
และที่สำคัญคือความนิ่งสงัดเนี่ยมันจะเป็นแบบสิ่งหนึ่งที่เราแบบฟังปุ๊บรู้เลยว่านี่คือ
ค่ะ
Audio Quest
อืมมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะ
ครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็เรื่องความปลอดภัยในระบบเสียงในระบบ
ใช่ครับ อืม
system ของท่านนะครับ ถ้าท่านมี system ระดับนี้
ครับ
อืม
อย่าได้เสียบตรงๆเข้าไปเลยนะครับ
ใช่แล้วฮะแนะนำว่า
ใช่ไหมฮะนอกจากความนิ่งสงัด
ปลอดภัยด้วย
ค่ะ
แล้วความปลอดภัยที่เป็นเรื่องสำคัญที่สุดเลยครับ เพราะว่าของพวกนี้ไม่น่าจะประกันสุขภาพกันได้ใช่ไหมครับแต่ตัวนี้รับรองว่าจะช่วยดูแลสุขภาพของเครื่องเสียงของคุณ
ครับ อืมถูกต้องฮะ ใช่ครับ
ให้อยู่ได้นานเท่าที่มันจะอยู่ได้เลยนะครับ
ฮะ
แล้วด้านบนอะไรครับพี่
ด้านบนจะเป็นตัว The Raptor ครับ ต้องเล่านิดนึงว่าเดิมทีเนี่ยเขายี่ห้อเขาเนี่ยคือ Request Audio
อือฮึ
นะครับแล้วเวลาทุกครั้งที่เราออกงานเครื่องเสียงเนี่ยเราจะเอาที่มาโชว์เป็นตัวใหญ่กว่านี้ที่เป็นชื่อรุ่น The Beast
ครับ
ค่ะ
อ่าแล้วก็ตัวเจ้า Raptor เนี่ยคือจะเป็นตัวน้องน้องเบอร์กลางที่รองลงมาเบอร์หนึ่ง
อืมครับ
นะครับก็วันนี้ก็จะเอามาโชว์กันว่าเฮ้ยเนี่ยน้องเล็กก็ยังแบบเสียงขนาดนี้ได้เลยนะ
ก็ยังสามารถทำงานของมันได้ดีจริงๆผมแอบสังเกตเห็นนิดนึง
ใช่ครับ ครับ
ว่าตัวรองของพี่นี่มันดูสวยงามซะเหลือเกินมันเหมือนแบบ
นะฮะ
โอ้โหนี่นี่คือซีรีส์เดียวกันหมดเลยเห็นไหมสวยไหม
สวยนะ
ใช่แล้วครับ
ดีไซน์สวยมากเลย
สวยไหม ใช่
ตัวรองเป็นของ Hi-Fi Stay ฮะ
ใช่ ค่ะ
Hi-Fi Stay
เป็นสินค้าที่ฮอตฮิตมากๆแล้วก็ขายดีจนแบบน่าเหลือเชื่อ
เหลือเชื่อ
นะครับ
อืม
เหลือเชื่อ
เพราะลูกค้าทุกคนที่ได้ลองฟังได้สัมผัสกันเนี่ยก็คือ
ค่ะ
ครับ
มันถอดไม่ออกจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเอาไปลองลำโพงไปลองชั้น
อืม
ค่ะ
วางหรือแม้กระทั่งผลิตภัณฑ์บางรุ่นที่เน้นเอาไว้รองเครื่องโดยเฉพาะหรือว่าตัวทับเครื่องก็มี
ค่ะ
ครับออกคือข้างบนนั่นใช่ไหมฮะ
อ่าใช่แล้วครับ
ตัวข้างบนนี่เรียกว่าอะไรครับ
ชื่อรุ่น Centrum ครับ
เซนทรัมนะครับ
ใช่ Centrum ก็จะเป็นเป็นอุปกรณ์ทับเพื่อสลาย resonance ที่กระทำกับด้านบนเครื่อง
อืม ครับผม
อ่าประมาณนั้นฮะ
อ่าก็ให้มันไม่เหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะ
ใช่ครับ
อ่าตอนนี้เมื่อเราได้ตัวเปล่งเสียงพลังขุมกำลังมาแล้วการส่งสัญญาณที่แม่นยำสาย
อืม ครับ ครับผม
สาย
สายไฟ power เนี่ยจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจาก Audio Quest
ครับผม
เพราะว่า Audio Quest อย่างที่บอกไปครับสงัดนิ่งพลังดี
ครับผม
dynamic ดี
ค่ะ
โอ้โหครบ
นะครับแล้วก็ตัวสายลำโพงสายสัญญาณเนี่ยก็จะมีเป็นตัว Sensati ตัว Silencio ครับ
อืม
Silencio จริงๆเนี่ยถือว่าเป็นเป็นเป็นรอง top แล้ว
สีทอง
ของแบรนด์
อืมอืม
อะสวยไหมสวยไหม
นะฮะซึ่งให้ให้เสียงที่ละเมียดละไมสะอาดออดอ้อนเป็นธรรมชาติ
อืม ค่ะ
นะครับมัน work มาก
โอ้โหเป็นไง เป็นไงศัพท์ของนักเล่นเครื่องเสียงออดอ้อนฟรุ้งฟริ้งมีประกาย
โอ้โห โอ้ อ๋อ
เราเราเรายัง
ฮะ
เออใช่ค่ะใช่ใช่โอ้ย
คิดไม่ทันเลยนะเราเป็นพิธีกรเรายังคิดไม่ทันเลยนะจะใช้คำพูดออดอ้อนกับใครอ้อนอ้อนพี่
อืม
ออดอ้อนออดอ้อน
หมีแล้วกันพี่พี่หมีครับ
ครับ
เส้นเท่าไหร่ครับพี่
ค่ะ
เฉพาะสายลำโพงเนี่ยประมาณ
เฉพาะสายลำโพงเลยครับ
สองล้าน
สองล้านบาทเท่านั้นเองนะครับ
ครับ
ค่ะ
ถ้าสายลำโพงสองล้านบาทผมไม่ถามเรื่องลำโพงกันแล้วกัน
อืม ลำโพงคู่นี้
<laughs> กลัว
เฉพาะสายสอง
ประมาณห้าล้าน
ห้าล้าน
ล้าน
อ่า
อุ้ย
อืม
ทำไมมันไม่หนีกันขนาดนั้น
คือเราจะบอกงี้ครับว่าเส้นสายเนี่ยมันสำคัญมากๆเพราะว่าสิ่งหนึ่งคือไม่มีสายไม่มีเสียง
ค่ะ อืม
มันคำพูดเหมือนดูกวนๆนะครับ
เออ เออเออ
ค่ะ
แต่ว่า
ใช่ใช่
ขาดไม่ได้เลย
ถ้าทางเดินสัญญาณไม่ดี
ไม่มีสาย
ครับ
ค่ะ
มันก็ส่งผลต่อเสียงอย่างมหาศาลแน่นอน
อืม
เออว่าผมไม่เคยคิด
นะครับ
อ๋อ
แบบพี่นะไม่มีสายไม่มีเสียง
อืม ใช่ครับเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่สิ่งที่ไม่มีไม่ได้ไม่ไม่มีก็ได้ไม่ใช่ครับมันยังไงมันต้องมี
อืม อืม
เออ
จำเป็น
แล้วที่มียิ่งดีก็ยิ่งส่งผลต่อคุณภาพเสียงโดยรวมของเรา
ค่ะ
โอ้โห
อ่า
อืม
นอก
ถ้าสังเกตดูนะครับห้องเนี้ยชุด
ครับ
pre power เราไม่ได้แพงนะ คือลำโพงเราห้าล้านบาทนะครับแต่ pre กับ power รวมกันไม่เกินเจ็ดแสน
เออแปลกอันนี้แปลกละอ่ะอันนี้แปลกละ
ซึ่งซึ่งถือว่าสัดส่วน ratio มันแบบห่างกัน
อืมอืมอืม
เพราะว่าห้องอื่นๆผมไปมาเนี่ยคือไล่เลี่ยกัน
เยอะมากๆครับ ใช่ครับ
ไล่เลี่ยกันก็คือถ้าถ้านี่ร้านนั้นก็ต้องหลักล้านอะ
อืมถูกต้องฮะ
แต่ระดับจะเท่าไหร่นะเจ็ด
ประมาณเจ็ดแสนครับ
เจ็ดแสนบาทขับลำโพงคู่ละ
ครับ ประมาณห้าล้านใช่
ห้าห้าล้าน
โอ้
ครับ
เออมันก็
ทำไมต่างกันเนาะ
มันต่างกัน
ใช่
อ่า
แต่ว่าแต่ว่าเรื่อง matching ก็คือทาง Zonic Vision เขาก็ไม่ปล่อยผ่านมาง่ายอยู่แล้ว
อ่า
ถ้ามันไม่มีการ
อ่า
matching ที่ดีถูกไหม
ค่ะ
โอ้โห ห้องนี้เป็นอีกหนึ่งห้องที่น่าสนใจมากๆนะ แล้วก็อยากให้ทุกคนมาฟังลำโพงคู่ละ
ใช่แล้วครับ
ห้า ล้านนะก็ลำโพง Rail Stack นะครับ ซึ่งซึ่งถือว่าสร้างชื่อในวงการเครื่องเสียงบ้านเรามาสักพักนึงแล้ว
ใช่แล้วครับ
ผมก็เป็น fanboy อยู่นะ
อ่า
ครับพี่ขอบคุณมากเลยฮะ
ผมก็ดูอยู่ว่าโอ้โห แต่ว่าคุณก็ต้องมีข้างละ สาม ตัวนะ ถึงจะเป็น recommend นะ จะมาสอง
ใช่
จะมา หนึ่ง ไม่ได้นะ คุณก็ต้อง
ใช่ครับ คือถ้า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 ในมุมมองของลูกค้าเนี่ย
คำนวณ ครับ
เราสามารถเล่นได้แหละ ค่อยๆเล่นเพราะ
อืม
ค่ะ
ว่าการจะซื้อตูมหนึ่งหกลูกเลยมันอาจจะเป็นเรื่องใหญ่
ใช่เนี่ยผมจะถามพี่อยู่เนี่ย แล้วถ้าเกิดผมแบบมีกำลังแค่ซื้อตัวหนึ่งก่อนได้ไหม
ครับ ครับ อืมได้ได้อยู่แล้ว
เออแล้วผมมีสองตัว
งบน้อยอะค่ะ
ตัว
เอองบ
หนู
เดียวก็ใช้
น้อย
อะงบน้อย
งานได้ นะครับคือการมีซับวูเฟอร์หนึ่งตัวเนี่ย
เออ ครับ
ค่ะ
มันก็เติมฐานเสียงให้เราได้เรียบร้อยแล้ว เสียงกลางเสียงแหลมดีขึ้นอยู่แล้ว
อ่า ครับ
ค่ะ
แต่ว่าพอมันแยกเป็น สอง ตัวซ้ายขวาเนี่ย ความเด็ดขาดของเวทีเสียงก็จะดีมากขึ้น
ใช่
ครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ stack ทำได้คือเบสเนี่ยครับ มันเป็นธรรมชาติตรงที่ว่า ความถี่ต่ำจริงๆ มันไม่ได้อยู่แค่ที่พื้น
ครับ ครับ
นะครับก็เลยต้องมีการ stack sub ขึ้นมาเพื่อที่จะให้มันมีความถี่ต่ำที่เสมือนจริงแบบมาเต็มทั้งแผงอย่างนี้
อืม อืม ใช่
ครับ
อืม
ใช่ครับ เพราะคุณผู้ชมหลายท่านอาจจะคิดว่าการที่มีแบบเบสหลาย ๆ ลูก
อืม
หลาย ๆ ตัวตามจุดต่าง ๆ เนี่ยไม่ได้แปลว่าเราต้องการให้มันมีความบวมของเบสหรือว่าพละกำลังของเบสมากมายนะครับ
ใช่
เราต้องการให้มันมาเสริมจุดตรงที่มันขาดหายไปเท่านั้นเองนะครับ
ครับ ถูกต้องครับ ใช่แล้วฮะ
นะครับโอ้โห
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็ได้ความรู้
โอเค ค่ะ
ครับ
เจ๋ง ๆ นะ
อืมขอบคุณมาก
นะกลับบ้านเราก็แบบว่าไปหา
ขอบคุณมากเลยครับ
เลย
ที่วาง sub stack นะ sub stack นะ โอเค
จัดไปฮะ
<laughs> ได้เลย
ครับยังไงผมรบกวนพี่หมี
ค่ะ เชิญชวน
เชิญชวนนิดนึงครับ วันนี้วันที่สองแล้วครึ่ง
ได้เลยครับ
ค่ะ
ทางแล้วพี่
ใช่แล้วครับสำหรับทุกท่านนะฮะที่ยังลังเลอยู่นะฮะแนะนำ
อืม ค่ะ
เออ
ว่าต้องมาครับมาเปิดประสบการณ์ดีๆ ร่วมกันเพราะว่าอย่างห้องห้องนี้เนี่ยทั้งลำโพงวีวิดเอง
อืม
ทั้งเร็วนะครับทั้งมิชิแล้วก็เส้นสายทุกอย่างคือทีมงานเราทุกคนเนี่ยตั้งใจทำออกมาเพื่อให้เสียงมันดีที่สุด
ค่ะ
แล้วก็อยากให้มีประสบการณ์ดีๆ
ใช่
ร่วมกันในการมาฟัง system ระดับนี้ครับ
ใช่ครับผมยังไงวันนี้ต้องขอบคุณพี่หมีมาก
อืม
ๆ เลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณ
นะครับ
ขอบคุณมาก
Zonic Vision ด้วยขอบคุณครับขอบคุณคร
ขอบคุณมากครับขอบคุณคัรับ
บ ไปห้องถัดไป
โอเคค่ะไป